สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาตินะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันด้วยทุกเหล่าทัพจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่ศาลาว่าการกลาโหม พลเอกณัฐอินทรเจริญ ปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นประธานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สี่สิบสอง พรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพิธีถวายเครื่องราชสักการะ ถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคล พิธีลงนามถวายพระพร พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งประกอบด้วยพระราชประวัติ พระราชพิธีราชาภิเษกสมรส และพระราชกรณียกิจในด้านการสืบสาน รักษา ต่อยอด แนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นอกจากนี้ยังจัดแสดงการปลูกพืชจากวัสดุเหลือใช้ที่ใช้พื้นที่น้อยในการปลูก เช่นอาคารบ้านพักสวัสดิการ ตามนโยบายของปลัดกระทรวงกลาโหมที่สนับสนุนให้กำลังพลปลูกพืชไว้กินเองในครอบครัว เพื่อเป็นการลดรายจ่าย รวมถึงเพิ่มออกซิเจนในอากาศ และรักษาสิ่งแวดล้อม โดยได้รับการสนับสนุนโครงการจากพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่กองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมใจแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยจัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ซึ่งมีพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพร พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชา หัวหน้าส่วนราชการภายในกองบัญชาการกองทัพไทย และคุณจิราพันธ์เบญยศรี นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย และคณะเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง ณ สโมสรกองบัญชาการกองทัพไทย ที่กองบัญชาการกองทัพบก พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก และดร.กฤติกาคงสมพงษ์นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก พร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ข้าราชการกองทัพบก และสมาคมแม่บ้านทหารบก ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สี่สิบสอง พรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จากวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร จำนวน ยี่สิบ รูป ณ บริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า พิธีถวายเครื่องราชสักการะ ถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างเป็นอเนกประการ เพื่อบรรเทาความทุกข์ยาก ความเดือดร้อนของประชาชนให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบาก จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมทั้งลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งประกอบด้วยพระราชประวัติ การอบรมหลักสูตรด้านการทหาร หลักสูตรด้านการบิน ที่ทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยทำการบินพระราชพาหนะ พระราชกรณียกิจการทรงงานต่างๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมาทรงเจริญรอยตามเรื่องพยุคลบาท และทรงแบ่งเบาพระราชภาระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติ อีกทั้งทรงเป็นแบบอย่างแก่ทหารในด้านความเข้มแข็ง มีระเบียบวินัยและสง่างาม ทั้งนี้กองทัพบกขอเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อน้อมถวายพระพรชัยมงคล แสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขณะที่ที่กองบัญชาการกองทัพอากาศ พลอากาศเอกมนัสวงศ์วาท ผู้บัญชาการทหารอากาศ พร้อมด้วยแพทย์หญิงวิไลพรวงศ์วาท นายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศนำกำลังพลกองทัพอากาศ จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งถวายพานพุ่มเครื่องราชสักการะ ถวายราชสดุดี ถวายพระพรชัยมงคล และลงนามถวายพระพรเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สำนึกในน้ำพระราชหฤทัยแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเป็นอเนกประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และความจงรักภักดี พร้อมทั้งพระปรีชาสามารถด้านการทหาร ตลอดจนพระราชจริยวัตรอันงดงาม และทรงมีพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์แก่พระสกนิกรชาวไทยทั่วล่า หน่วยทหารจากทุกกองทัพภาคทั่วประเทศนะคะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งพลโทธรรมนูญวิถีแม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่หนึ่งและคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน สี่สิบสาม รูปพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมทั้งกระทำพิธีถวายพานพุ่มเครื่องราชสักการะถวายราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานและทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทรงเป็นพระมิ่งขวัญของพสกนิกรชาวไทยตลอดกาลนาน ขณะที่พลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สองนำกำลังพลร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมทั้งร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสำหรับใช้เป็นโลหิตสำรองช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความต้องการใช้โลหิตในการรักษาแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา พลโทฉลองชัยชัยคำแม่ทัพภาคที่สามนำกำลังพลและสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามประกอบพิธีตักบาตรพระสงฆ์ยี่สิบรูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีถวายราชสดุดีหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์พร้อมทั้งนำกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ส่วนที่ค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่นำกำลังพลพร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สี่ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยได้ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และลงนามถวายพระพร พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจในรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนต่อค่ะ
มหันตภัยเชื้อร้ายโควิด สิบเก้า โจมตีและเข้าทำลายทุกอย่าง ทั้งเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต แต่ความสวยงามของความเป็นไทย วัฒนธรรมอันดีงาม ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ร่วมส่งต่อกำลังใจอย่างไม่สิ้นสุด เราจะผ่านฝันร้ายนี้ด้วยความแข็งแกร่งของคนไทยไปด้วยกัน
ยังอยู่ด้วยกันต่อกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะในช่วงนี้นะคะรายงานพิเศษของเราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมความพร้อมของศูนย์แพทย์ทหารอาเซียนความร่วมมือร่วมใจรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ติดตามกับคุณณัฐพงษ์รอดกันภัยค่ะ
การฝึก เอ ดี เอ็ม เอ็ม โควิด สิบเก้า Tabletop Exercise ผ่านระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์หรือ Video Teleconference ที่เห็นอยู่นี้ เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกหลังจากในห้วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มีการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน และทุกประเทศต่างก็เห็นพ้องตรงกัน ว่าควรที่จะมีความร่วมมือกันในการต่อสู้ และช่วยกันยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงทำให้เกิดการฝึกแก้ปัญหาบนโต๊ะหรือ Tabletop Exercise ครั้งนี้ขึ้นมา การฝึกดังกล่าวกระทรวงกลาโหม สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และศูนย์แพทย์ทหารอาเซียน ได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมและส่งเสริมความร่วมมือระดับภูมิภาค ผ่านกรอบรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน หรือ เอ ดี เอ็ม เอ็ม โดยมีการจำลองสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อและให้ผู้เข้าร่วมการฝึกตอบคำถามว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างเช่นการรายงานแผนขั้นตอนการสื่อสารระหว่างกระทรวงและองค์กรการดำเนินมาตรการกักกันการแจ้งชุมชนทราบถึงข้อกังวลการดำเนินสืบทราบต้นตอของการสัมผัสเชื้อซึ่งสถานการณ์หรือคำถามจะถูกส่งไปให้แต่ละประเทศในเบื้องต้นก่อนและจากนั้นทุกประเทศก็จะมาสรุปกันในระหว่างการฝึกผ่านระบบวิดีโอเทเลคอนเฟอเรนซ์
จริงๆแล้วก็เป็นการที่ให้ทุกประเทศเนี่ยทบทวนบทเรียนนะครับเราได้ส่งส่งการบ้านให้ล่วงหน้านะครับแล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยสิบประเทศอาเซียนเนี่ยก็ให้ข้อมูลกลับมา ก็เป็นประเด็นหลักเลยครับว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็ต่อสู้กับโควิดนะครับก็มีประสบการณ์ที่หลากหลายแต่ละประเทศก็ประสบความสำเร็จแตกต่างกันนะครับวันนี้ก็มีการมาแลกเปลี่ยน best practice กันซึ่งก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ครับเพราะว่าการที่ประเทศจะประเทศอาเซียนแต่ละประเทศเนี่ยประสบความสำเร็จคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหานะครับมันต้องช่วยกันเคลียร์โรคนี้ให้หมดไปจากภูมิภาคครับ
การฝึก เอ ดี เอ็ม เอ็ม โควิด สิบเก้า Tabletop Exercise ผ่านระบบ วี ที ซี มีหน่วยงานทั้งทหาร หน่วยงานพลเรือนที่เกี่ยวข้อง อาทิจากกระทรวงสาธารณสุข ทั้งของประเทศไทยและประเทศชาติสมาชิกอาเซียน ตลอดจนมีตัวแทนจากองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ และมีตัวแทนจากประเทศคู่เจรจาของ เอ ดี เอ็ม เอ็ม ที่เข้าร่วมฝึกและเข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันในระหว่างการฝึกยังได้มีการบอกเล่าถึงกลไกการทำงานจนนำไปสู่ความสำเร็จของแต่ละประเทศ ซึ่งประเทศไทยได้หยิบยกในเรื่องของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม และเรื่องของมาตรการกักตัวควบคุมโรคของรัฐหรือ State Quarantine
ปัจจัยที่เราสำเร็จก็คือว่าเรามีมดงานที่เรียกว่าอสมอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วเราก็ยังมีความร่วมมืออย่างดีนะครับระหว่างทหารแล้วก็พลเรือนนะครับโดยที่ว่าจากทางวิชาการเนี่ยครับว่าเราถ้าเราไม่สามารถสกัดกั้นผู้ติดเชื้อหนึ่งคนเนี่ยเข้ามาในประเทศเนี่ยภายในเวลาไม่กี่วันเนี่ยจะสามารถแพร่เชื้อได้เป็นร้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่กระทรวงกลาโหมไทยเนี่ยประสบความสำเร็จในการจัด state quarantine เนี่ยเป็นการดักเอาไว้นะครับก็คือคนที่เข้ามาในประเทศเนี่ยเราจะดักไว้สิบสี่วัน แล้วเราก็ค้นพบเยอะนะครับที่เราตั้งอยู่ แปดเก้า โรงแรมเนี่ยนะครับค้นพบตั้ง แปดเก้าสิบ รายซึ่ง แปดเก้าสิบ รายนี้ถ้าปล่อยเข้ามาในชุมชนเนี่ยจะแพร่เชื้อได้มหาศาลเลยครับ
ส่วนการเตรียมพร้อมรับมือกับ Second Wave หรือการระบาดในระลอกที่สองนั้น ทุกประเทศต่างก็บอกเหมือนกัน ว่าหากจะมีการผ่อนคลายก็จะต้องผ่อนคลายแบบมีมาตรการ และมีตัวชี้วัดที่ชัดเจน รวมถึงมีแผนเตรียมการรับมือ ตลอดจนแผนตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะสามารถยับยั้งการระบาดในระลอกที่สองได้อย่างทันท่วงที ปริญญาโมอ่อนถ่ายภาพ ณัฐพงษ์รอดกันภัย ทีมข่าวทหารททบห้า รายงาน
และรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนในวันนี้นะคะ เราจะลากันไปด้วยบทเพลงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการประกวดแต่งบทเพลงรักชาติโดยกองทัพบก นี่คือบทเพลงทหารแห่งแผ่นดิน ลากันไปด้วยเพลงนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็น จะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจ